ในช่วงการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หลายคนคงต้องการการเดินทางที่มีประสิทธิภาพ และหนึ่งในนั้นคือการเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัว สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมีรถยนต์รุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นรถครอบครัวที่นิยมมากในขณะนี้นะครับ มารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยช่องของผมทำเกี่ยวกับ การดูแลรถยนต์รีวิวรถยนต์มิตซูบิชิรุ่นต่างๆนะครับผม เพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดคลิปใดคลิปหนึ่งของผมนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ เราจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆกันนะครับผม และสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูเจ้า Xpander Cross นะครับ สีขาวมุก ซึ่งแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กำลังรอส่งมอบนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่าคันนี้มีแต่งอะไรบ้าง แล้วจะบอกนิดนึงว่าดูกันให้จนจบคลิปนะครับ เพราะว่าคันนี้มีทีเด็ดอยู่ที่ภายในห้องโดยสาร แล้วก็ความปลอดภัยที่เสริมเข้ามาแน่นเอียดจริงๆ ของแถมแต่งเต็มจริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมกลับกล้องแป๊บหนึ่งอ่า โอเค ให้ผมตัวเล็กลงนะนะครับ โอเค เริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะครับ แน่นอนว่าด้านหน้านะครับ Advanced Dynamic Shield นะครับ เนี่ยครับ ดีไซน์คอนเซ็ปต์ของเขานะครับ โครเมียม คิ้วโครเมียมนะครับ ก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็ตัวด้านหน้ากระจังนะครับ ตัวชิ้นนี้เห็นไหมครับ ยังดูเท่และดูบึกบึนอยู่นะครับผมสำหรับด้านหน้า แล้วที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นี่ตรงนี้นะครับ ก็คือตัวตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมชี้ดู นี่ตัวนี้ตัว Sport Rider นะครับ ตัวนี้เป็นสเกิร์ตคู่หน้านะครับ แล้วไฟ แอล อี ดี ตัวนี้สามารถใช้ได้จริงนะครับ นี่อ่ะเพื่อนๆดู เนี่ยตัวนี้ตัวนี้สามารถใช้ได้จริงนะครับ เป็นไฟเอ่อเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผม นี่ครับ แล้วด้านหน้าก็จะมีไฟเอ่อไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกนะครับ อยู่ด้านล่าง ไฟตัดหมอกให้มาเป็น แอล อี ดี นะครับ ดวงกลมๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้อันนี้คือไฟตัดหมอกนะครับผม หน้ากระจังก็สวยงามเหมือนเดิมนะครับ แล้วเห็นจุดๆตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมชี้ให้ดูให้กล้องเข้าใกล้เลยดีกว่าอ่ะตัวนี้นี่ครับ เห็นไหมตัวนี้อันนี้คือกล้องหน้ารถนะ มันจะทำงานพร้อมกับกล้องรอบคันแน่ <laughs> จริง คันนี้มันแถมกล้องคันนี้ติดตั้งกล้องรอบคันให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในว่ามันเป็นยังไงกล้องรอบคันนะครับ เดี๋ยวพามาดูด้านข้างกันก่อนนะ ส่วนด้านข้างนะครับสำหรับ Xpander Cross นะครับ แน่นอนว่าตัว Cross ต้องมีตัวซุ้มล้อแล้วก็ปลายกันชนด้านล่างนะครับ แล้วตัวนี้ที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งที่เขาแต่งมานะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ ก็คือชายบันไดด้านล่างนะครับที่ใส่มาให้นะครับให้คุณลูกค้าของเดิมไม่มีนะครับตัวนี้นะครับสำหรับชายบันไดด้านล่างเนี้ยของเดิมนะครับจะเป็นโล่งๆนะครับแล้วก็มีตัว กันชายกันชนแบบนี้นะครับเฉยๆแต่ตัวนี้เราแต่งเป็น ตัวบันไดให้นะครับ นี่แล้วพร้อมกับตัวอักษร Xpander ให้ด้วยนะครับผม วันนี้ อ่าแน่นอนครับตัว Xpander Cross นะครับมากับ แม็ก ขอบ สิบเจ็ด ยางดันลอปนะครับผมตัวนี้ เป็นลายทูโทนนะครับเป็นเงินเป็นอะไรสีเงินดำนะครับ ดูมีเอกลักษณ์ดีสำหรับลายของมันนะครับผม มาดูที่ด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังนะครับสำหรับด้านหลังอ่าเห็นไหมครับตัวสัญลักษณ์นี้ นี่ ก็คือสามารถคลิกเตะเปิดได้นะครับ ตัวนี้ประตูท้ายไฟฟ้าติดตั้งมาให้นะครับเป็นของแถมนะครับผมแล้วก็ตัวสเกิร์ตด้านล่างเห็นไหมครับตัวสเกิร์ตด้านล่างตัวนี้ นี่ Sport Rider M เท่ไหม เป็นสเกิร์ตท่อหล่อคู่นะครับ สวย สวยมาก <laughs> ผมชอบนะตัวนี้ นะครับแล้วก็เสาอากาศ เห็นไหมแปลกตาไหมเสาอากาศจริงๆตัวนี้มันต้องเป็นสีขาวเสาอากาศครีบฉลามตัวนี้เพราะต้องเป็นสีเดียวกับตัวถังทำไมเป็นสีดำอ่าดูเหตุผลทำไมเป็นสีดำเพราะเป็นหลังคาดำก็เลยต้องใช้สีดำไปด้วยเลยนะครับนี่เห็นไหม คันนี้ wrap หลังคาดำด้วยนะครับ แต่งเป็นไงสปอร์ตไหมนอกจากเป็นรถครอบครัวแล้วแล้วยังดูสปอร์ตด้วยนะครับผม อ่ะ มาที่ตรงด้านข้างฝั่งคนขับบ้างนะครับส่วนฝั่งคนขับนะ ก็ ดูเห็นเส้นไหมเห็นเส้นตรงนี้ไหมมันจอดกลางแดดอะทำให้เห็นมิติของตัวรถมากขึ้น ผมตั้งใจจอดกลางแดดเลยนะเพื่อให้เพื่อนๆได้ชมเส้นเว้าเส้น curve ของ Xpander Cross คันนี้ จะได้เห็นกันชัดๆนะครับนอกจากความสวยงามของสีมันแล้วนะครับรอบตัวถังเห็นไหมมันจะมีเส้นแบบนี้ทำให้เรา ดูมันมีมิติมากขึ้นอ่ะเออฮะ ไม่ว่าจะมองมิติไหนนะ Xpander Cross ก็สวยนะ ดูเดจะทำเป็นรถสปอร์ตก็ได้ ตัวมันเองอ่ะก็คือเรามองว่าเป็นรถครอบครัวใช่ไหมแต่แต่งแบบนี้มันเสริมความสปอร์ตจริงๆนะนี่หลังคาดำนะครับเป็นการ wrap หลังคานะคันนี้ เดี๋ยวเราไปภายในดีกว่า นะครับอ่ามาฝั่งนี้ก่อนผมลืมบอกไปนะครับเห็นกระจกมองข้างนี่ไหม มันเป็นกระจกมองข้างไฟฟ้านะสามารถปรับได้จากภายใน แต่ มีไฟ แอล อี ดี ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ใช่ไหมแต่ <laughs> ก็คือนี่เห็นไหมตุ่มแบบนี้คืออะไรรู้ไหม มันคือกล้องรอบคันกล้องด้านข้างด้านขวานะครับทำงานพร้อมกับกล้องรอบคันนะครับ ภายในจะเป็นไงเหรอเดี๋ยวพามาดู นี่คันนี้ ก็คือหลายๆคลิปอะผมทำไปนะตั้งแต่คลิปที่แบบรถที่ยังไม่ได้แต่งออกจากโรงงานเลยก็มีนะครับเห็นไหมหน้าจอใหญ่ขึ้นหน้าจอนี้ตัวตัวนี้จะเป็น Android นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมทำไปดูเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ขอนั่งรถหน่อยถามว่าร้อนไหมร้อนครับแต่ทนเพื่อเพื่อนๆจะได้ดูรถที่มันเห็นเส้นสายมีมิติให้มันดูสวยงามนะครับ อันนี้ก็คือรถกำลังสตาร์ทเห็นไหมพอสตาร์ทปุ๊บกล้องรอบคันทำงานเลยนะแล้ว เป็นแค่กล้องรอบคันไม่พอตัวนี้ยังบันทึก กล้องรอบคันอีกนะ จะบอกให้มันไม่ใช่แค่ว่าโชว์รอบคันนะแต่บันทึกกล้องรอบคันในขณะเวลาที่รถขับด้วยนะ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งนี่เป็นไงเราจะดูมุมไหนก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมดูเลื่อนดูนะครับ อืม อ่ะเดี๋ยวผมดูไปทีดี นี่เห็นไหมสามารถเลื่อนได้ด้วยนะครับสำหรับกล้องรอบคันของเรานะครับจะเลือกดูมุมไหนก็ได้นะครับ แต่จะบอกว่ามันเป็นแค่ภาพจำลองนะครับตัวนี้ตัวรถเป็นแค่ภาพกราฟิกนะครับไม่ใช่ภาพจริงเท่าไหร่ แต่ก็คล้ายๆภาพจริงอยู่นะ อือฮึ อ่ะแต่รูปรอบคันของรถอ่ะอันนี้คือภาพจริงนะครับ แต่ตัวรถเป็นภาพกราฟิก นะแล้วก็ ยังไม่ยังไม่จบนะของแถมสำหรับคันนี้นะเห็นไหม ยู เอส บี ตัวนี้เป็น fast charge นะครับ หนึ่งจุดแล้วก็ที่เท้าแขน อ่ะเดี๋ยวผมกลับกล้องก่อนจะได้ดูง่ายๆอ่ะที่เท้าแขนของผมนี่เห็นไหม คันนี้แถมที่เท้าแขนด้วยแล้วไม่พอนี่มี ยู เอส บี ให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ อ่ะเพื่อนๆเห็นกันชัดไหมเนี่ยเห็นไหมเพิ่ม ยู เอส บี มาให้ด้วยนะครับสำหรับที่เท้า ที่เท้าแขน อันนี้นะครับ อ่านี่ สั่งเพิ่มได้นะ นะครับถ้าใครที่ต้องการนะครับผม แล้วก็จอ จอหลังก็มีมาให้นะครับก็แถมให้นะครับมีจอหน้าอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีจอหลังแล้วอ่ะเดี๋ยวผมกลับกล้องแป๊บหนึ่ง อ่ะ อันนี้จอหลังนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่านะจอหน้าก็ประมาณนี้เป็นจอ Android นะครับ ใหญ่นะแล้วก็น่าสัมผัสมากด้วยแอร์เย็นเร็วมากเลย <laughs> ค่อยชื่นใจหน่อยคือข้างนอกจะบอกว่าร้อนมากกี่องศาผมไม่แน่ใจอ่ะน่าจะสามสิบอัพนะแต่ข้างในเนี่ยพอกลับมาพอสตาร์ทรถปุ๊บแป๊บเดียวอ่ะมันเย็นมากดูเดี๋ยวเหงื่อผมหายหมดละนะ <laughs> เหลือแต่ผมงอกนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังกัน อ่ะมานั่งเบาะหลังกันนะครับ เบาะหลังก็นั่งสบายนะ นี่ผมพาไปดูจอดีกว่า นี้อ่านี่จอมันนะครับ นี่ สำหรับคนที่มีครอบครัวนะครับลูกเด็กเล็กแดงก็สามารถดูหนังได้สบายเลยนะเปิดการ์ตูนให้ดูนั่งยัน สมมุติว่าไปพัทยาอย่างเงี้ยผมว่าเขาก็หลับยันพัทยาดูหนังไปของเขาหลับยันพัทยาเลยนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวดูที่นั่งเดี๋ยวดูผมนั่งนะแป๊บหนึ่งผมกลับกล้องให้ นี่ดูผมนั่งนะ กว้างไหม นี่แล้วผมนั่งเออ ผมนั่งไขว่ห้างได้เลยอ่ะ คุณดูนี่ นี่ผมยังไม่ขยับเบาะนะเดี๋ยวขยับเบาะมันเลื่อนเบาะได้นะตัวนี้ อ่าโอเคแล้วก็สามารถเลื่อนตัวนี้ได้อีก โอ้มันเอนได้อะสบายมากเลยอ่ะเอนได้สุดเท่านี้ นะครับ ก็ก็นั่งสบายดีนี่ผมนั่งแบบสบายๆนะผมสูงหนึ่งร้อยสิบเก้านะแล้วก็น้ำหนักตัวอยู่ที่แปดสิบสี่กิโลนะ เป็นไง นั่งสบายนะ จริงไหม <laughs> พอดีข้างๆมีการก่อสร้างศูนย์โชว์รูม เอ็ม จี นะครับติดกันก็คือเป็นในเครือของลุงเจริญกันแหละนะครับ ก็จะมีภาพก่อสร้างมา อนาคตไม่แน่นะผมอาจจะต้องทำรีวิวรถยนต์ เอ็ม จี อีกค่ายหนึ่งก็ได้ยังไงเพื่อนๆติดตามชมกันไว้นะครับถ้าใครที่กำลังสนใจอยู่นะครับไม่นานโชว์รูมนี้กำลังก่อสร้าง โอ้ยแอร์เย็นเร็วมากเลยดูดิ เดี๋ยวนะลองเปิดกล้องให้ดู เออ ดู แอร์มีสี่ระดับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่หนึ่งเดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่สี่ระดับ ดูดิง่ายมากเลย นะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยเย็นนะ ทำให้เย็นเร็วขึ้นเร็วขึ้นมากขอบอกนะครับ ลงมาข้างล่างก่อน ตากแดดหน่อย เดี๋ยวถ่ายรูปรถรอบคันให้ดูนะ เดี๋ยวพาไปดูรถรอบคันกันเลยนะแบบละเอียดเลยนะครับ เป็นไงไฟ แอล อี ดี เห็นไหม อย่างที่ผมบอกอ่ะเนี่ยตัวนี้เป็นไฟ แอล อี ดี เป็นไฟ daytime ก็คือสตาร์ทรถปุ๊บไฟมันขึ้นปั๊บเลยสวยไหม เห็นไหม บอกแล้วเงาที่ขอบตัวถังอ่ะตรงนี้ถามว่าทำไมต้องมาจอดตากแดดเพราะว่า เพื่อนๆอ่ะจะได้เห็นเงาที่ขอบตัวถังเนี้ยเห็นไหม มันสวยอ่ะมันเท่อ่ะ จริงๆนะ เนี่ย ดูดิ มิตซูบิชิเวลาออกแบบนะเขาจะคำนึงไม่ว่าจะเป็นด้านในรถด้านนอกรถก็ดีนะเขาจะออกแบบให้มา มีการลุกมีลูกเล่นอ่ะพูดง่ายๆมีลูกเล่นนะ แล้วก็ด้านบนก็เป็นราวหลังคาเนี่ยตัวนี้เป็นราวหลังคานะครับเป็นหลังคาอันนี้มากับโรงงานเลยนะครับมากับตัวรถเลยนะครับผม นี่ อันนี้ wrap หลังคาสีดำด้านนะครับแล้วแต่ชอบนะครับลูกค้าจะสั่งแบบไหนก็สามารถบอกกันเข้ามาได้นะครับ ตัดกันดีนะ ผมชอบตรงไอ้สีดำเนี้ยดำเงาเงาเนี้ยกับโลโก้ Xpander เอ้ยโลโก้ Mitsubishi อ่ะมันตัดกันดีตัวนี้เป็นโครเมียมนะครับแล้วตัวนี้เป็นดำเงาเนี่ยตัวนี้เป็นโครเมียมเห็นไหมแล้วตัวนี้เป็นดำเงา มันตัดกันดีนะ เนี่ยดูด้านท้ายเห็นยิ่งมีสีแดงมาตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมสีแดงตรงเนี้ยคำว่าไรเดอร์ ยิ่งเท่อะ <laughs> ดูดีอะ ไม่ให้ความรู้สึกว่ามันอึดอัดเลยนะเอาจริงๆนะสำหรับ Xpander Cross คันนี้ นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ยังไงผมก็ขอฝากช่องกันไว้ด้วยนะครับสำหรับมิตซูพอใจนะครับผมเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้นะครับเราจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆกันแล้วก็หากเพื่อนๆต้องการ เป็นเจ้าของรถยนต์มิตซูบิชินะครับไม่ว่าจะเป็นมิราจ แอททราจ ไทรทัน Xpander หรือปาเจโร่นะครับสามารถติดต่อผมกันเข้ามาได้นะครับตามเบอร์นี้หรือ add ไลน์ผมจะวางลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆต้องการความปลอดภัยในการเดินทางนะครับอย่าลืมเจ้านี้เลยมิตซูบิชินะครับนี่มิตซูบิชิ ให้เป็นเพื่อนดูแลคุณทุกการเดินทางนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอลาไปก่อนบ๊ายบาย